เฮ้ยครับคนดูตอนนี้ผมก็ตายอีกแล้วนะครับ <laughs> พวกมึงที่กำลังงงนะครับเราต้องย้อนกันไปอีกเยอะเลย มาเว้ย
ต้องการของอะไรฮะ
วันนี้ผมจะตีอาวุธนะครับผมตีอาวุธที่ประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อะไรอะไรลัด
เขาไม่ได้จ่ายครับไม่พูดครับไม่เอ่ยแล้วก็ช่างช่างแม่งด้วยครับ
ก็ช่างแม่งมาครับ
มาครับเดี๋ยวผมจะตีอาวุธให้ทุกคนดูนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับลุง
มีของอะไรบ้าง
เออของอะเอามาให้หมดเลยอันนี้ลุงอะไรครับลุง
ลุงคินครับ
ลุงคินมาครับวันนี้อยู่กับลุงคินแล้วก็ลุงซันดี้นะครับเดี๋ยวลุงซันดี้นายเกินไปนะฮะ
อย่าเพิ่งตีนะ
ตีเลย
เฮ้ยติด
ตีตีแล้วก็ขาด อี เอ็กซ์ พี อ่ะเอา อี เอ็กซ์ พี มาน้อง อี เอ็กซ์ พี มา
ห้าสิบอัน
แตกเลยมึง
ตอนนี้พี่ก็ได้ตีอาวุธ tier แรกเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เรากำลังตี tier ที่สองกันอยู่นะ
โอ้แตก
มีตังค์
ยับไปเหี้ย
มีตังค์ให้ผมปะ
ตังอะไรมึงวะน้อง
แสนหนึ่งเอ้ยห้าหมื่นกันละ
ไม่มีตังค์เลย
ไอ้เหี้ยขาดรัดไหนคอย
เท่าไหร่
ขาดอีกเยอะเลย
ผมเพิ่ง cooldown เสร็จครับพี่
ไอ้ขาดตังค์ด้วย
พี่พี่พี่มันต้องพูดก่อนไม่ใช่หรอพี่
และใช่ครับนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นน้องผมไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้ครับผมอยู่ๆเขาก็มาแทงเลยไม่รู้มันเป็นอะไรของมันแค้นอะไรพวกกูมาหรือเปล่าวะ
พี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยโจร
พี่ พี่
เฮ้ยอะไรน้องอะไรน้องอะไรน้อง
โ
กูแจ้งกูแจ้งกูแจ้งไอ้เหี้ยกูแจ้งเพิ่งโดน
ขอขอขอก่อน
แจ้ง โทษโทษโทษ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงโดนปาดคอ
ชุบก่อนชุบก่อนดี
พี่ผมขอขอขอ
โอ้ยเหี้ยมันยิงกูอย่างเดียวเลยกูไม่ได้ลุกเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้คินให้เหยียบมาหน่อยได้ปะ
ผมเดี๋ยวผมให้เงินห้าหมื่นได้ไหมพี่ผมขอร้องเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยน้องกูขอร้องชีวิตเลยเหรอวะไอ้สัตว์แรกเงินห้าหมื่น
กูขับกลับขอมาเลยพี่
แล้วแล้ว
เฮ้ยพี่จะยิงผมไหมอ่ะ
ชุบเลย
เอาพี่ ผมไม่สวนเนี่ยผมทำ
กูชุบไม่ได้ไอ้สัตว์ทำไมกูกดชุบไม่ได้วะเหี้ยเมื่อกี้นี่กูกดชุบโคตรรัวเลยนะเว้ยจะแม่งขึ้นเหี้ยอะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้สัตว์แต่ก็ชุบไม่ได้
เฮ้ยกูยังไม่ทำอะไรพี่เลยนะพี่
เฮ้ยมันอุ้มมึงไอ้คินไอ้เหี้ยมันอุ้มมึง
มันมันชุบมันมัน
ผมมีรัดไนคอยพี่ขอได้ไหมล่ะผมมีเหลือสี่สิบอันเนี่ยจะตีกระสุนพี่ขอเลย
โอ้ยเหี้ยตายตีแม่นจัดไอ้เหี้ย
ไอ้ซันนี่เก็บของ
มันบักพี่อะไรไม่ได้บักพี่
เก็บของไอ้ซันนี่เก็บของ
กูยังไม่เก็บเอากูเก็บที่ไหนอะ
ไอ้ซันนี่มึงต้องชุบก่อนตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
เออมึงวิ่งมาชุบดิ
มึงแม่งโง่ชิบหาย
ไอ้เหี้ยโง่พ่อมึงนี่สัส
ไอ้ซันนี่ชุบ
อันนี้ชุบน้อง
อ๋อ
พี่ไปไม่ถึงฝันพี่ไปไม่ถึงฝัน กูปั๊มยารัวๆกูปั๊มยารัวๆกูเสียเกาะไปแล้วมามาใส่เกาะ
เออดีน้องยิงตัวเองได้ป่ะยิงตัวเอง
รอสไลด์รอสไลด์รอสไลด์
เออ
กดกดกดอะไรไว้
เฮ้ยเฮียบูทคนในสัตว์เออ
กูบอกให้มึงกดคลิกขวาไว้
กูกดแล้วโอ้มันต้นกูไอ้เหี้ยร้านไหนโคตรกู
โอ้โหเหี้ยให้มันไปสัตว์เอ้ยเหี้ยไม่น่าให้มึง
ที่มันนี้
ไอ้เหี้ย
ไม่น่าให้มึงเลยกูดอก
แล้วกูจะเอาไปตีอาวุธยังไงไอ้เหี้ยเฮ้ยครับคนดูตอนนี้ผมก็ตายอีกแล้วนะครับ ไอ้เหี้ย
ไม่พี่กินมีร้านไหนคอยอีกไหมพี่ผมกำลังจะไปกดเงินแล้วมันมาพอดีอ่ะเว้ยกูอ้อนวอนแม่งแทบตายเหี้ย
แล้วมึงไม่แบบไปหลบไว้เหี้ยปีนหลบเอาอะ
ที่งด
พี่พี่เห็นไหมกูกำลังกดตู้เลยแกกูกดตู้อยู่
โอเคครับตอนนี้ผมก็ตื่นแล้วนะ
วนลูปไปเลยเราอะ
เออวนลูปไป
แต่ราคาใช้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะตียังไงเนี่ยรัดได้คอย
อี เอ็กซ์ พี กูไอ้เหี้ยสองพันดีนะดีนะกูมีบัตรกุ๊กกุ๊กอยู่อะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูก็เสียดายเลยนะไอ้เหี้ยกูฟาร์มทั้งวันอะ
ผ่านอีกเพียงแค่ไม่กี่นาทีน้องกูก็โดนอีกแล้ว
ไม่คุกเข่ากูคุกเข่าให้มาเอามึงแทงเลยเอา
ไอสัตว์เอ้ยนึกว่าจะเดินมาช่วยน้องที่ไหนได้เดินมาเตียอาวุธไอ้เหี้ย
กูมีเหี้ยที่ไหนอะ
เออ
โทรศัพท์ก็เพิ่งโดนปล้นไปเหี้ยเอาทุกอย่างเลยนะชีวิตเนี่ย
จะปล้นอย่างเดียวเลย ฝักเสือเพ่นแล้วเก่งเหรอพี่ ช่วยด้วยช่วยกูด้วยเอาเอาเอามันเอามันเอามันเหี้ยเอากูเอาอีกไอ้สัตว์มันมีสองอะมันมีสองกูมีสามมาดิกูสู้ เสร็จกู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 
เฮ้ยมันมีสามแล้วพี่มันมีสามแล้ว
เสร็จกู
ยิงไอ้ซันนี่ยิงไว้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันมันชุบอยู่มันชุบอยู่มันชุบอยู่
โอ้ยเฮียกูตาย
เฮ้ยมันตีกันตายแล้วน่ะ
ซันนี่ชุบดิชุบน้องเออ
อะไรอะไรมึงทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
เอ้ย
เอ้า
ไอ้เฮียอะไรอะ
ตัวรอยดิมึงอะตัวรอยดิมึงอะตัวรอย
ตัวลอยเหี้ยอะไรกูตาย
ตัวรอย
คิดมาชุบดิไอ้เฮียมันปล้นมึงไม่ได้หรอก
เออใช่พี่พี่ก็ยังมาตีผมอีกแม่งปัญญาอ่อนโง่ไอ้เหี้ยควายกระจอกโง่ไอ้เหี้ยเหี้ยแต่มึงเหี้ยแต่มึงไอ้เหี้ยสว่างไอ้เหี้ยโง่
เออปล้นก็ไม่ได้ยังไงดิไอ้เหี้ย
ปวดพ่อมึงไงควายควายลูกกะหรี่กูหรี่กะหรี่กะหรี่
ไอสัตว์เอ้ยชีวิตติดลูปจัดมึงไปตีเฮียในนี้มากับสาวมึงเก่าแล้ววะมาดิ
เอาเดี๋ยวดิสับหมันไส้วะเฮ้ยบอกบอกจะปล้นจะปล้นปล้นขอปล้น
มันต้องใส่หน้ากากต้องใส่หน้ากากพี่คินปล้นได้คนเดียว
เคเคเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอปล้นผู้หญิงด้วย
เอ้ยมีรัดได้คอยไหมน้องขอทัก
เออมี
ยี่สิบอัน
ผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นใหม่ครับพี่ใจเย็น
ไม่ไม่ขอหน่อยได้เปล่าขอหน่อย
มีอะไรคอยไหมครับพี่
ผมผมผมต้องการแค่ยี่สิบอันอะขอได้ดิ
มันตีติดนะไอ้เหี้ยมารอมารอสู้กับเราเลยอะ
มาดิ
เพื่อปกป้องผู้หญิงที่มันรักอะ
กูจะไม่ยอมให้มันปกป้องเราเว้ยเฮีย มึงดูกูไว้น้องมึงดูกูไว้น้องมึงดูกูไว้น้อง
ไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
เอ้ยเย็ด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 หลบไอ้เหี้ยไอ้แล้วมึงตีกูทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ทีนี่ ไอ้เหี้ยมึงตีแล้วมึงบอกที่มากระสาวที่หลังก็กินน้ำผึ้งไปนะน้อง
มากระสาวกินน้ำผึ้งเลยสัตว์
โอ้ยครับตอนนี้ผมก็ขับรถอยู่นะครับผมคุณดูเฮ้ยแรงไอ้เหี้ยสามร้อยไอ้คิน
ตีเหี้ยนี่ตีเหี้ยนี่
ตีไหนตีเหี้ยไหน
ขอโทรศัพท์มันเท่าไหร่
เอาดิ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 
ตี ตี
ทีนึงมีเงินในตัวหมื่น
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกดตู้อยู่ครับ
อะไรน้อง แทงกันเองทำไมอะน้อง
แทงเพื่อนทำเหี้ยอะไรมึง
เอาขอขอก่อนนะแมวเดี๋ยว
ไม่ได้แทงน้อง เองแทงกันเองนะน้องฆ่ากันเองด้วย
เออฆ่าเองเออ
ฆ่ากันเองด้วยน้องไม่เกี่ยวด้วย
ตีเองเหี้ยอะไร
อะไรน้องมันลั่นมือมันลั่นเล่นกับเพื่อนอยู่เออขี้ฟ้องจัดเออ
มีพี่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 ผู้หญิงมีไหมครับ
อะไรครับแทงกันเองอะผมเล่นกับเพื่อนผมอยู่อะเออยุ่งอะไรอะไม่ผมเล่นกับเพื่อนอยู่ยุ่งอะไรครับ
แล้วผมเล่นกับคุณเหรอครับ
ไม่ไม่ก็มันไปโดนอะน้องมีอะไรอะน้อง
คุยเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยจอก
คุยเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตันนี่ไอ้ตันนี่นี่มันควรมาตีอย่างมึงดิไอ้สัตว์เออมาคนดูก็มาถึงศึกแห่งศักดิ์ศรีเว้ยไอ้พวกที่แม่งมาตีเราตั้งแต่ตอนแรกรอบนี้เราจะได้เวลาที่จะล้างแค้นมันแล้วครับเขาห้ามแทงใช่ไหมแต่มันยิงได้ ซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อย
ซ้ำอยู่ ซ้ำอยู่ไอ้สัตว์
ๆมึงตีให้เซดิ
เหี้ยอะไรมึง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อืมเหี้ยแตกหนึ่ง
ตายมันตายมัน
เฮ้ยปืนปืนล้มปืนล้มพี่ปืนล้ม
มึงเอาไปมึงเอามันไปไกลๆมึงเอามันไปไกลๆตีให้เซดิ
เอาศพไปไกลดิอุ้มศพไปไกลเดี๋ยวผมอุ้มให้ไอ้ท่านี่อุ้มศพไปไกล
ไอ้สัตว์เอ้ย
หายพี่อยู่นี่อยู่นี่
ตอนนี้อุ้มศพไปไกลๆเอ้ยชีวิตมึงมีแต่หนีหรือไงวะ
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
สัตว์แล้วแท็กกูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรความเคยเคยปล้นกูอะ
จำมึงกูไม่ได้ไงเหี้ย ไอ้เหี้ยตีกูดิไอ้คิดดิเหี้ยจะตายเอา
เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเพื่อนมึงไม่เกิดหรอมั้งไอ้เหี้ยดูตรงว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะไอ้เหี้ยนี่ใครไม่ไม่ไอ้คิดมันมีพวกกูตายไอ้เหี้ยกูตายมาชุบกูดิไอ้เหี้ยคนที่จะมาล้างแค้นเขากลับกลายเป็นคนที่ตายซะเองโอ้ชีวิตอนาถจัดเออก็ขอบคุณคนดูที่มาดูคลิปนี้กันบ้างเลยนะผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยกันไปแล้วครับจุ๊บมั่ว